วันพุธที่ แปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สำนักงานชลประทานที่ เจ็ด โดย นายจักรินทร์ ประเสริฐสุวรรณ ผู้อำนวยการสำนักงานชลประทานที่ เจ็ด เป็นประธานพิธีเปิดเดินเครื่องสูบน้ำช่วยเหลือพื้นที่การเกษตร สถานีสูบน้ำ P ห้า พร้อมด้วย นายวิทยวัฒน์ วันธนียกุล ผู้อำนวยการโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาชีล่างและเซบายล่าง และเจ้าหน้าที่ผู้เกี่ยวข้องเข้าร่วมกิจกรรม สืบเนื่องจากร่องชักน้ำของสถานีสูบน้ำ P ห้า บ้านกุดพันเขียว ตำบลหัวเมือง อำเภอมหาชนะชัย จังหวัดยโสธร อยู่ใกล้กับแม่น้ำชี จึงทำให้มีตะกอนทรายไหลเข้ามาในตัวเครื่องสูบน้ำ ประกอบกับบริเวณที่ตั้งของสถานีสูบน้ำ อยู่บริเวณโค้งน้ำ จึงทำให้เกิดกระแสน้ำวนพัดแรง พัดเอาสิ่งปฏิกูล ตะกอนทราย ไหลเข้าสถานีได้อย่างรวดเร็ว ส่งผลให้เครื่องสูบน้ำเริ่มทยอยเสียหาย และไม่สามารถสูบน้ำได้ในที่สุด โครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาชีล่างและเซบายล่าง ได้ทำการซ่อมบำรุงเครื่องสูบน้ำที่มีอยู่มาโดยตลอด ซึ่งสามารถสูบน้ำได้แต่ไม่เต็มประสิทธิภาพ ทำให้เกษตรกรในพื้นที่ไม่สามารถทำการเกษตรได้เต็มศักยภาพ จึงได้ร้องขอไปยังหน่วยงานต่างๆ ให้กรมชลประทานรีบแก้ไขปัญหาดังกล่าว ต่อมากรมชลประทานได้มอบหมายให้สำนักงานชลประทานที่ เจ็ด โดยโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาชีล่างและเซบายล่าง ทำการซ่อมแซมเครื่องสูบน้ำโดยเร่งด่วนจำนวน สาม เครื่อง ให้ฝืนตัวสามารถสูบน้ำให้กับพี่น้องในพื้นที่ได้กว่า สองหมื่นห้าพันห้าร้อย ไร่
กรมชลประทานก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับ เราก็พยายามจัดหางบประมาณมาโดยท่านอธิบดีสมพิศจันมานะครับ ท่านก็ได้จัดสรรงบประมาณมาให้เราซ่อมก่อนเพื่อใช้ ในปีนี้นะครับ ในฤดู ฝนปี หกห้า เนี่ยจำนวนสามเครื่องนะครับ เราได้ดำเนินการซ่อมเสร็จก็เป็นที่มาในการซ่อม แล้วก็แสดงความยินดีอีกอย่างหนึ่งก็ ปี หกหก เราได้เครื่องใหม่สองเครื่องนะครับ ที่จะมาทดแทน เครื่องที่ชำรุดเสียหาย เราก็จะเดินน้ำ สูบเต็มที่ได้ ทั้งหมด ห้า เครื่องครับ หลังจากเราซื้อในการซื้อในการจัดหาอีกสองเครื่องก็คงจะต้องปีงบประมาณปี หกหก ซึ่งผ่านมติครม.วาระหนึ่งแล้วนะครับ ตลอดฤดูฝนเรารับรองว่าโครงการส่งน้ำและมุสาจีล่างเสบายล่างเนี่ยจะสามารถดูแลพื้นที่ในตำบลหัวเมืองอำเภอมหาชนะชัยได้ ด้วยการเพาะปลูกด้วยการส่งน้ำให้พื้นที่เพาะปลูกได้ทั้งหมด สองหมื่นห้าพัน ไร่ครับ เรารับรองครับ
ในการนี้ ท่านผู้อำนวยการสำนักงานชลประทานที่ เจ็ด ได้ตรวจเยี่ยมการทำงานของเครื่องสูบน้ำ และพบปะพี่น้องเกษตรกร เพื่อเป็นการสร้างขวัญกำลังใจให้กับพี่น้องกลุ่มผู้ใช้น้ำ ได้มีน้ำกินน้ำใช้ ในการเพาะปลูกผลิตผลทางการเกษตรได้อย่างเต็มประสิทธิภาพต่อไป
ทำงานเพื่อแผ่นดินไทย ภารกิจนี้ช่างยิ่งใหญ่ เราใส่ใจเพื่อ